ยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราสามารถมองเห็น
มองเห็นได้ทุกคน
สัญญาณ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของความเริ่ม
มาแล้วค่ะสัญญาณประจำตัวหนึ่ง
อ่ากิจกรรมตบบัตรคำอย่าพึ่งนะรอฟัง
ของความสนุก อ้าวเอาบัตรคำกระจายไม่ต้องมาเป็น
กระจายอย่าคว่ำนะคะอย่าคว่ำนะ
ระเบียบกระจายเห็นไหมมองตาไว หมองไว
เอาอุปเดี๋ยวเอาขวดน้ำอะไรลงไปให้หมด
คิดไว
ลงไว้
เอาเอาออกนะคะ
ค่ะเคลียร์โต๊ะลูกเคลียร์โต๊ะค่ะ
อ่าไม่งั้นมันจะเดือดร้อนอ่า
โทรศัพท์เอาออกนะคะในการจับตา
เอาละค่ะหนึ่งชุดจะเป็นของครู
เอาไปปิดไปปิดก็ได้ไป
นะคะครูจะมีอยู่หนึ่งชุดเช่นกัน ครู จะมีบัตรคำอยู่ในมือและถ้าบัตรคำไหนอ่านออกเสียงตกลงไป คนนั้นก็จะได้คะแนนเก็บบัตรคำที่ตกไว้กับตัวเองแล้วมานับกันว่าใครเป็นผู้ชนะ ตบคำว่า
อู้ทำไมเยอะจัง
ตับไต โอ้
โอ้โห
เดี๋ยว
กลุ่มนี้ไวมากเลยค่ะ
เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าตาต้องไว
โต๊ะเล็กไปเหรอ
มือต้องไว
เอาทีนี้
ใจต้องถึง
ฟัง
กล้า
ฟังเสียงแล้วก็ตบใครตบได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ
ตะคุบ อาตบคำ
ใจใช่ไหมคะ
ตบป้าไม่ต้องเกรงใจโต๊ะโต๊ะของเราแข็งแรงทนทานมากเตรียม
สะใจค่ะ หูหูเราก็ไม่ดีนะคะ
ตบคำว่า ใยบัว
ต้องตบลงไป
ค่ะ
ตบลงไปอย่างนี้เลย
เก็บไว้กับตัวเอง
ถ้าแอบมือออกต้องตบอย่างนี้นะ
โอเค เริ่มละเริ่มเป็น
เอาละเอาละ
เอามาจับหู
เออเอามือจับหู
ยางยางยางบางคนนี่กันเพื่อนกันเพื่อนตบคำว่า
ไปปิดพัดลม
ลำไย
ลำไยค่ะ
ลำไย
ปิดพัดลม
โอ้โห ขนาดอยู่ไกลยังมองเห็นนะคะเนี่ย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เอาไปใกล้ๆกันหน่อยเอาไปใกล้ๆกันหน่อย
เอาเขาตบแล้วยัง
เอาละค่ะ
เขาอยากขโมย
เตรียม
อ่าจะได้แต่ฉันได้อย่างทั่วถึง
ตา สายตาจ้องไว้อ่านไว้
ดูไว้ดู
เด็กๆนี่จะอ่านออกกันทุกคำตบคำว่า ผู้ใหญ่
มือใครลงก่อนคะ
นะคะ เอาละค่ะดูมือคนที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละคือคนได้ ตบคำว่าเจ้าหู
จับหูจับหูก่อน
สัญลักษณ์ ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้นะคะใกล้
ใกล้ ออกเสียงออกเสียงให้
ใกล้ ไหมม้วนค่ะคำต่อไปไม่ต้องไปเสียเวลาคุณครูจะบอกว่าไม่ต้องไปเถียงกันเอาคำใหม่ดีกว่า
ใกล้ใกล้ ใกล้ เอาเอาเอาความหมาย
คำว่าครูใหญ่ เอาละค่ะเริ่มมันเริ่มเป็นมันไม่ได้ไปเสียเวลา
โอ้ เริ่มแล้วนะคะ
ทะเลาะกับเพื่อนด้านข้าง ตบคำ